คฤหาสน์ปู-เด๋อ ลูกสาวสอบติดม.ดัง สอบติด 2 ม.ดังคุ้มที่ขายโรงงานส่งเรียน คฤหาสน์ปูกนกวรรณ-เด๋อ ดอกสะเดา ลูกสาวเรียนเก่งสอบติดมหาลัยระดับโลก ไม่เห็นหน้าค่าตากันมานานล่าสุดน้องปลาย ลูกสาวคนเดียวของพ่อ เด๋อ ดอกสะเดาและแม่ปูกนกวรรณบุรานนท์ ก็โตเป็นสาวเตรียมพร้อมจะเป็นเฟรชชี่มหาวิทยาลัยกันเป็นที่เรียบร้อย โดยก่อนหน้านั้น เมื่อประมาณพฤศจิกายน 65 ที่ผ่านมา ด้านปูได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับลูกสาวของตนว่าได้สอบติดมหาวิทยาลัย ANGLO American University ในสาขาวิชาวารสารศาสตร์และสื่อศึกษา Journalism Media Studies กรุงปรากสาธารณรัฐเช็ก ล่าสุดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 66 ที่ผ่านมาด้านปูกนกวรรณได้ออกมาอัปเดตผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า น้องปลาย นั้นสอบได้ทุนของมหาวิทยาลัยซาเวีย Xavier University อีกหนึ่งที่ซึ่งทางคุณแม่ก็ปลื้มปริ่มมากๆ และได้โพสต์รูปพร้อมระบุข้อความว่า เข้าได้อีกหนึ่งมหาวิทยาลัย Scholarship 88,000 USD Xavier University Ohio USA ลูกแม่ ด้านเพื่อนๆของคุณแม่และชาวไทยแห่ชื่นชม และแสดงความยินดีกับความเก่งของน้องปลายต่างๆ นานา อาทิยินดีด้วยค่ะหา สุดยอดเลยลูก เก่งมากๆ ลูกยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะเก่งมากๆ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สุดปลื้มเลยยินดีนะลูก ว้าวเก่งที่สุดเลยค่ะ ปูกนกวรรณภรรยาเด๋อดอกสะเดาโพสต์ชี้แจงสาเหตุขายโรงงานลูกชิ้นปู-เด๋ออยากมีเวลาอยู่กับลูกดูแลสามีอย่างดี ทั้งนี้ปูกนกวรรณภรรยาเด๋อดอกสะเดาได้โพสต์ชี้แจงผ่านเพจของเจ้าตัวเป็นข้อข้อเพิ่มเติมจากที่ออกรายการไปดังนี้ ปูขายโรงงานแต่ไม่ได้ขายสูตรลูกชิ้น อายุเยอะแล้วเหนื่อย ไม่มีตัวแทนได้เงินก้อนเก็บไว้กินยามแก่เฒ่าค่ะ อยากมีเวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุด เพราะแม่ปูเสีย ตั้งแต่ปูเล็กๆ จึงรู้ว่าคนเราไม่แน่นอนเลย ต้องหาอย่างอื่นทำ ล่าสุดปูกนกวรรณก็ได้โพสต์ชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้งผ่านทางเพจกระเป๋าแบรนด์เนมของตัวเอง โดยบอกว่า ที่ต้องขายโรงงานลูกชิ้นไปนั้น เพราะอายุเยอะแล้ว ไม่มีแรงในการทำงานในวงการบันเทิงนั้น ไม่ได้ทำแล้ว เพราะได้ค่าตัวน้อย และเหนื่อยมาก ตอนนี้ตนเองทำธุรกิจหลายอย่างทั้งขายครีม ขายของนำเข้า เล่นหุ้น เล่นทอง และมีค่าเทอมให้ลูกเรียนจนจบ